ครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาลองชิมนะครับ ต้มยำ ปลากระป๋องนะฮะ ฝีมือผมเองนี่ เหมือนคนที่เพิ่งทำไหม อยากจะบอกว่า แค่หน้าตาก็น่ากินสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็ รสชาตินี่ดมจากกลิ่นแล้ว พอจะรู้เลยว่าคงจะแซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะครับ เผ็ดนิดนึง สุดยอดมากเลย ครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาลองชิมนะครับ ต้มยำ ปลากระป๋องนะฮะ ฝีมือผมเองนี่ เหมือนคนที่เพิ่งทำไหม อยากจะบอกว่า แค่หน้าตาก็น่ากินสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็ รสชาตินี่ดมจากกลิ่นแล้ว พอจะรู้เลยว่าคงจะแซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะครับ เผ็ดนิดนึง สุดยอดมากเลย